และสิ่งที่พวกมึงกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้ มันไม่ใช่อุนจิแต่อย่างใด แต่มันคือเต้าเจี้ยวที่ถูกบ่มมาด้วยเชื้อรามาเป็นเวลากว่าหนึ่งปีเต็มและเดี๋ยวในวันนี้กูจะนำเนื้อสันนอกวัว Black Angus ไซส์บิ๊กเบิ้มมาทำการบ่ม dry age กับซอสเต้าเจี้ยวเชื้อรา เป็นเวลาสองสัปดาห์เต็ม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 สองสัปดาห์ผ่านไปไวเหมือนโกหกเปิดตู้ออกมาถึงกับพังงะเนื้อสันนอกวัวแองกัสที่เคยเป็นสีแดงอ่องตองและเปลี่ยนเป็นสีดำสนิทและเมื่อกูได้ทำการตัดแต่งผิวภายนอกในนั้นเรียบร้อยแล้วกูจะเอาส่วนผิวภายนอกไปขึ้นน้ำสต๊อกส่วนตัวเนื้อในวันนี้กูจะเอามาทำเมนูแบบจีนๆกับเมนูเนื้อ dry age เต้าเจี้ยวผัดขึ้นฉ่ายซึ่งในเมนูนี้จะมีส่วนผสมของเหล้าจีนขิงพริกแห้งรวมไปถึงกระเทียมน้ำสต๊อกเนื้อและขึ้นฉ่ายและนำส่วนผสมทั้งหมดมาทำการผัดด้วยไฟลอยไฟลอยบ้านพ่อมึงไฟแรงไว้
มาลองครับเนื้อ dry aged เต้าเจี้ยวนะครับกับเมนูเนื้อ dry aged เต้าเจี้ยวผัดขึ้นฉ่ายนะครับโอ้โหเคลือบซอสฉ่ำๆแบบนี้นะฮะ จะบอกว่าตัวเนื้อนะครับนุ่มมากและความเค็มนะครับมันซึมเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อในทุกๆอนูนะครับคือถ้าจะเอาไปทำเมนูย่างสเต็กแบบธรรมดาผมเชื่อว่าไม่อร่อยเพราะแม่งเค็มแต่พอเอามาผัดแบบเป็นกับข้าวแบบนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรสุด โคตรอร่อย